สารพิษหมายถึงสารเคมีต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ซึ่งสารเคมีเหล่านี้อาจจะมีทั้งในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือแม้กระทั่งก๊าซต่างๆ เมื่อเรารับประทานสูดดมสัมผัส หรือฉีดสารเคมีเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย ก็อาจจะเป็นอันตรายต่ออวัยวะ หรือไปรบกวนการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายได้ตัวอย่างของสารพิษที่เราอาจจะได้พบเจอในชีวิตประจำวัน คือการใช้ยาเกินขนาด สารทำความสะอาดต่างๆ เช่น ผงซักฟอก น้ำยาล้างห้องน้ำ หรือน้ำยาล้างจาน ยาฆ่าแมลง ควันรถยนต์ สารตะกั่ว และสารปรอท ที่มักจะพบได้ในสีทาบ้าน ระดับความรุนแรงจากสารพิษเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับชนิด ปริมาณ และวิธีการที่เราได้รับสารพิษ และหากไม่ทำการปฐมพยาบาลและการรักษาที่เหมาะสม ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายอย่างถาวรเลยก็ได้ค่ะ สัญญาณและอาการที่บ่งบอกถึงผู้ที่ได้รับสารพิษ อาจจะมีดังต่อไปนี้นะคะ มีอาการแสบร้อน หรือมีรอยแดงในบริเวณปากและริมฝีปาก ลมหายใจมีกลิ่นคล้ายกับสารเคมี น้ำมัน หรือสีทาบ้าน อาเจียน หายใจไม่ออก ชัก หมดสติ ง่วงซึม สับสน งุนงง ถ้าหากสงสัยว่ามีคนกำลังได้รับสารพิษจากสารเคมี ลองมองไปรอบๆเพื่อมองหาเบาะแสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดยาเปล่า ขวดน้ำยาหรือบรรจุภัณฑ์ของสารเคมี ที่น่าจะเป็นต้นเหตุของสารพิษ และทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันทีค่ะ สำหรับวิธีการปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับสารพิษทำได้ดังนี้ การปฐมพยาบาลสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษทางปาก ก่อนที่จะเริ่มทำการปฐมพยาบาลผู้ช่วยเหลือนั้นต้องทำการประเมินผู้ที่ได้รับสารพิษ ตลอดจนถึงดูว่าสารพิษที่ผู้ป่วยได้รับนั้นเป็นสารพิษประเภทใด จะได้สามารถทำการช่วยเหลือได้อย่างเหมาะสม ถ้าเกิดเป็นสารพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อน เช่น กรด ด่าง และสารเคมีที่ใช้ในครัวเรือนและอุตสาหกรรมต่างๆ เมื่อกินเข้าไปก็จะทำให้ริมฝีปาก ท้อง และลำคอเกิดอาการไหม้ แสบร้อน พองใน คลื่นไส้ อาเจียน หรือช็อก เราสามารถปฐมพยาบาลได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการตรวจดูว่าผู้ป่วยยังคงมีสติอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดยังมีสติอยู่ ก็ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำหรือนม เพื่อช่วยให้เจือจางสารพิษในกระเพาะ ห้ามให้ผู้ป่วยอาเจียนนะคะ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล สำหรับสารเคมีจำพวกน้ำมัน เช่นน้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน ยาฆ่าแมลงชนิดน้ำมัน ทำให้เกิดอาการแสบร้อน คลื่นไส้ อาเจียน และลมหายใจมีกลิ่นน้ำมัน ซึ่งก็จะมีวิธีการปฐมพยาบาล คือห้ามทำให้ผู้ป่วยอาเจียน อย่างที่บอกไว้ค่ะ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วช่วงระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล ถ้าหากผู้ป่วยอาเจียนแล้วก็ควรจัดศีรษะผู้ป่วยให้อยู่ต่ำ เพื่อป้องกันการสำลักน้ำมันเข้าปอด ส่วนการรับประทานยาเกินขนาด เช่น ยาพาราเซตามอล ยานอนหลับ หรือยาแอสไพริน จะมีวิธีการปฐมพยาบาลดังนี้ค่ะ เริ่มต้นเราต้องเจือจางสารพิษด้วยการให้ดื่มน้ำหรือนม แล้วให้ผู้ป่วยอาเจียน โดยการใช้วิธีล้วงคอหรือกวาดคอเพื่อกระตุ้นอยากให้อาเจียน แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งการปฐมพยาบาลสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษทางการหายใจ การสูดหายใจก๊าซพิษ จะมีทั้งก๊าซพิษที่ทำให้ขาดอากาศหายใจ เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน หรือไฮโดรเจน ก๊าซที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ เช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หรือก๊าซที่ทำอันตรายทั่วร่าง เช่นก๊าซอาร์ซีน ถ้าหากพบผู้ป่วยที่สูดดมสารพิษเหล่านี้ สามารถปฐมพยาบาลได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการกลั้นหายใจ แล้วรีบเปิดประตูหรือหน้าต่างเพื่อถ่ายเทอากาศโดยรอบออก ย้ายผู้ป่วยออกมายังบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทและมีอากาศบริสุทธิ์ ตรวจสอบการเต้นของหัวใจและการหายใจ ถ้าหากผู้ป่วยไม่หายใจ หรือหัวใจหยุดเต้นให้ทำการ CPR แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษทางผิวหนัง สารพิษที่อาจซึมเข้าสู่ร่างกายผ่านทางผิวหนัง และทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย จะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ 1. กำจัดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนสารพิษเหล่านั้นในทันที 2. ล้างทำความสะอาดบริเวณที่โดนสารพิษในทันที 3. ควรล้างโดยการเปิดให้น้ำไหลผ่าน และล้างออกด้วยน้ำสะอาดเป็นเวลาอย่างน้อย 15 นาที โดยอาจใช้สบู่อ่อนๆร่วมด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน 4. รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษทางดวงตา ถ้าหากสารพิษต่างๆเข้าสู่ดวงตา ควรทำการปฐมพยาบาลด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการรีบล้างตาด้วยน้ำสะอาด โดยเปิดให้น้ำไหลผ่านดวงตา ควรล้างตาเป็นเวลาอย่างน้อย 15-20 นาที ถ้าหากผู้ป่วยใส่คอนแทคเลนส์ให้ทำการถอดคอนแทคเลนส์ก่อนล้างตา แล้วบรรเทาอาการปวด รวมถึงจัดการกับอาการช็อก ด้วยการปิดตาผู้ป่วย รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล วิธีการเหล่านี้นะคะ เป็นเพียงแค่วิธีในการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ได้รับสารพิษ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการช่วยเหลือผู้ป่วย คือการรีบนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้ตัวผู้ช่วยเหลือก็ควรที่จะต้องตั้งสติ และตรวจดูให้มั่นใจก่อนว่าตัวเองนั้นอยู่ในจุดที่ปลอดภัย ก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้การช่วยเหลือยากขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองมาสำรวจกันดูนะคะว่าภายในบ้านของเรามีสารพิษอะไรอยู่บ้าง สเปรย์กำจัดแมลง หลายคนรู้ดีใช่ไหมคะว่ายาฆ่าแมลงอันตราย แต่กลับไม่ค่อยจะป้องกันตัวเองก่อนใช้ ในยาฆ่าแมลงที่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสเปรย์นั้น ประกอบไปด้วยสารเคมีอันตรายหลายชนิดค่ะ แต่สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคน ได้แก่ออร์กาโนฟอสเฟต ถ้าเกิดสูดดมเข้าไปจะทำให้เกิดอาการวิงเวียน คลื่นไส้ อาเจียนและปวดศีรษะ แล้วถ้าเกิดเผลอกินเข้าไป สามารถทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ การใช้สเปรย์กำจัดแมลงจึงควรต้องเปิดห้อง เพื่อให้อากาศถ่ายเท ฉีดพ่นเฉพาะจุด และสวมหน้ากากอนามัยพร้อมถุงมือค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำจะมีส่วนผสมของแอมโมเนียคลอรีนและกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งจะมีกลิ่นฉุน นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์กัดกร่อนที่รุนแรง ส่งผลทำให้แสบคอ แสบจมูก ผิวหนังอักเสบหรือไม่ ระคายเคืองดวงตา และถ้าหากเผลอกินเข้าไปก็อาจทำให้แสบปากอย่างรุนแรง ปวดท้องหนัก อุจจาระเป็นเลือด อาเจียน หายใจไม่ออกถึงขั้นเสียชีวิต การใช้น้ำยาล้างห้องน้ำจึงควรที่จะสวมถุงมือยาง รองเท้าบูท และหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ที่สำคัญ ห้ามผสมน้ำยาล้างห้องน้ำกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารฟอกขาวโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เกิดแก๊สพิษ ซึ่งทำให้เสียชีวิตได้เพียงแค่การสูดดม น้ำยาเช็ดกระจก มีแอมโมเนียผสม ถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไปมากๆ จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ประสาทดมกลิ่นเสียหาย ปวดแสบปวดร้อนที่หน้าอก และสารระเหยก็อาจทำให้มีอาการระคายเคืองที่ดวงตา น้ำตาไหล และหากสัมผัสกับผิวหนังโดยตรงอาจทำให้มีอาการระคายเคือง แสบร้อนและไหม้ได้ค่ะ น้ำยาซักผ้าขาว มีส่วนประกอบของโซเดียมไฮโปคลอไรด์และคลอรีน ซึ่งช่วยฟอกสีผ้าให้ขาวขึ้น ถ้าหากสัมผัสกับร่างกายโดยตรง จะทำให้เกิดเป็นผื่นแดง ถ้าหากเข้าตาอาจทำให้ระคายเคืองอย่างรุนแรง และถ้าหากสูดดมนานๆ ก็จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ สำหรับวิธีการจัดเก็บผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมี ต้องเก็บเอาไว้ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท มีชื่อผลิตภัณฑ์และมีฉลากครบถ้วน ไม่แนะนำให้เทใส่ในขวดน้ำดื่ม หรือขวดชนิดอื่นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เข้าใจผิดแล้วนำไปใช้ผิดวิธี หรืออาจจะเผลอดื่มกินจนเกิดอันตรายตามมาได้ค่ะ ต้องเก็บเอาไว้ในตู้ที่ปิดมิดชิด บ้านไหนที่มีเด็กควรต้องล็อกกุญแจ หรือเก็บเอาไว้ในที่ที่สูงพ้นจากมือเด็กค่ะ รวมทั้งจัดเก็บในอุณหภูมิห้อง แห้งสนิทและห่างจากเปลวไฟ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ